นี้พามาชมนะครับสำหรับยันม่านะครับดาวน้อยผ่อนสบายๆไม่ต้องมีคนค้ำนะครับมีทั้งโซลิดนะครับยี่สิบหกแรงยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด สามห้าหนึ่งแล้วก็จะมีโซลิดห้าสิบแรงม้านะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปแนะนำนะครับว่าวางดาวเท่าไหร่นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งเอกสารได้ทั่วประเทศไทยนะครับเราจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราสามารถยื่นเอกสารออนไลน์ขอสินเชื่อเพื่ออนุมัติได้นะครับผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่าโดยตรงใครสนใจติดต่อสอบถามมาครับดูคลิปได้เลยนะครับมาโซลิดห้าสิบแรงนะครับตัวนี้ ผมมีโปรช่วยดาวนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะตัวนี้นะครับว่าแต่พี่น้องมีที่ดินทำกินหรือเอกสารสิทธิ์นิดหน่อยก็สามารถผ่อนดาวผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงทุกคันนะครับคันนี้วางดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับปกติวางดาว หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน รถปีหกเจ็ดนะครับคันนี้ส่ง หกปีนะครับรถห้าร้อยชั่วโมงส่งหกปีรถห้าร้อยชั่วโมงวางดาวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ส่งที่ปีละ แปดหมื่นแปดพัน นะครับโซลิดยี่สิบหกแรงนะครับตัวนี้เอาราคาตัดสดที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตัดสด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับตัวรถนะครับนี่เป็นรถแบบ พวกเข้าร่องอ้อยเนาะอ่าหรือว่าใครที่อยากจะผ่อนดาวตัวนี้วางดาวแบบไม่ต้องมีคนค้ำวางดาวที่ แปดหมื่นแปดพัน ส่งหกปีส่งปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทส่งน้อยมากนะครับปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยครับเหมือนเหมือนกับเราเช่าหมดงวดเราก็ได้เป็นของเราเราเองเลย นะครับถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับถัดมาอีกหนึ่งคัน ยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้ สามสูบสองเพลาโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้วางดาว หนึ่งแสนกับ สามพัน เป็นรถปีหกสี่นะครับ อ่า หนึ่งแสนสามพัน ส่งงวดที่ปีละ สี่หมื่นแปดพัน ตัวนี้ส่ง หกปีนะครับตัวนี้ส่งหกปีนะครับอ่าวางดาวที่ หนึ่งแสนกับ สามพัน นะ อ่าส่งงวดที่ปีละ สี่หมื่นแปดพัน ส่วนตัวนี้จะส่งงวดถูกหน่อยครับตัวนี้ ส่งเจ็ดปีนะครับส่งงวดที่ปีละสี่อ่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทวางดาว เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถือว่าใครที่อยากได้สามสิบเก้าแรงเนาะกำเงินมาประมาณแสนหนึ่งเลือกได้ทุกคันเลยนะครับคันนี้อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ วางดาวที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับส่งเจ็ดปีส่งปีละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบหก บาท นะครับทุกคันได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับอ่ามาดูยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับตัวนี้ วางดาวที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับส่งงวดที่ปีละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้ส่งสี่ปีนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับวางดาวที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่ะ สัญญาอนุมัตินะครับรถไปส่งวางเงินดาวที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ไปจ่ายงวดย่อยอีกทีก็ สิ้นเดือนมกราปีหกเก้านะครับ แล้วก็เริ่มจ่ายงวดใหญ่ก็ปลายปีหกเก้านะครับอ่ะถัดมานะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สองเพลา โฟร์ ยู ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับ พร้อมใช้งานเก็บงานให้เรียบร้อย คันนี้วางดาวที่แสนสี่นะครับ ส่งงวดที่ปีละ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ส่งงวดที่ปีละ ห้าหมื่นสองพัน ตัวนี้ผ่อน เจ็ด ปี ยางใหม่ สี่ เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ อีกหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ใครหาอยู่รีบจับรีบจองนะครับ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ พร้อมทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง เรื่อง วาย เอ็ม ขึ้นชื่อเรื่องคลัตช์นิ่มนะครับ กำลังแรงม้าดีนะครับ เสียงรอบเครื่องทำงานแบบนิ่มๆนะครับ ตัวนี้นะครับ วางดาวที่ หนึ่งแสนกับห้าพัน ส่งงวดที่ ปีละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่งงวดที่ปีละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ส่งทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ ส่งทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ยันม่าผ่อน อยากได้ยันม่าดาวก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี จองก่อนได้ก่อนนะครับ รถมือสอง แต่ละตัวแต่ละคันที่มานะครับ ราคาวางดาวมีถูกแพงนะครับ อ่า เกินกันไปบ้าง มันขึ้นอยู่กับรถที่จบประมูลมานะครับ รถพวกนี้นะครับ ผมฟรีเช็ค รีเช็คให้นะครับ ทุกคันนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เก็บงานเก็บสี แถมท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับ พร้อมจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม หรือว่าลูกค้าที่อยู่โซนภาคใต้อ่า ภาคใต้ภาคเหนือ เราส่งให้นะครับ ส่งเอกสารออนไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องอ่ากังวลนะครับ ว่าเอ๊ะอยู่ไกลเนี่ยสามารถออกได้หรือเปล่าออกได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ออกได้ทั่วประเทศไทยเลย ใครสนใจติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ